ลงมือทำนะคะลงมือทำข้อสอบ
ครับแต่ข้อสองเลย
ใครเสร็จแต่ใครยังไม่เสร็จบ้างคะข้อที่หนึ่ง ดูข้อที่สองนะคะในเรื่องข้อสอบ
ครูครับข้อที่หนึ่งผมยังไม่เสร็จครับ
อ้าว
ครับ
โอเค เสร็จไหมคะข้อที่หนึ่ง
สวัสดีครับเมื่อกี้เน็ตหลุดไปนะครับ สวัสดีครับเมื่อกี้เน็ตหลุดไปครับเมื่อกี้ผมก็เลยเข้าออกใหม่
โอเคครับ ข้อหนึ่งเสร็จยัง
โอเค
ข้อหนึ่งเสร็จยังคะ สกุลศักดิ์เสร็จยังข้อหนึ่ง
พี่ครับ
เอาเสร็จแล้วข้อหนึ่งเสร็จแล้วครับ
ตอบเลยไหมครับ
อ้าวตอบเลยสิคะตอบกขคงเลยค่ะ แล้วอ่านโจทย์ข้อหนึ่งแล้วก็ตอบเลยว่ากขคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องโจทย์ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ
ครับ
โอเค
อ้าว
บางคนเขาเข้ามาเลย
ผมเขียนโจทย์ไปแล้วผมผิด
ไม่ค่ะตอบได้เลยค่ะร่มเกล้าไม่เคยเข้าไงโจทย์เพื่อนอะเขาสอบมาหลายรอบแล้วเขารู้แล้วว่าทำยังไงนะคะ
โอเคครับ
เกล้าไม่เคยสอบไง เรียนเขียน1 ถึง 10 9แล้วก็เขียนตอบได้เลยค่ะ1ก2ขอย่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเสร็จแล้วไปข้อสองนะคะ
โอเคครับไปข้อสองแล้วครับ
เดี๋ยวถ้าใครไม่เสร็จข้อไหนเดี๋ยวครูเลื่อนกลับมาให้อีกรอบนึงนะคะครูไปถึงข้อ10เสร็จครูจะเลื่อนกลับมาให้อีกรอบนึงนะคะไม่ต้องกลัว
ใครเป็นผู้ถามชาลีเกี่ยวกับเรื่องอโศบิดา
อ่านในใจลูกอ่านในใจข้อสอบอ่านในใจอ่ะสกุลศักดิ์เป็นไม้ได้แล้วลูก
ครับ
แล้วก็อ่านในใจเลย วิเคราะห์ให้ดีนะคะวิเคราะห์ให้ดีแต่ละข้อ ร่มเกล้าเปิดกล้องได้แล้วใช่ไหม เสร็จไหมคะข้อสอง กลายเป็นผู้ถามชาลี
เสร็จครับแป๊บนึงครับ
เรื่องของ
แป๊บหนึ่งค่ะมิส
ใครถามชาลีนะคะเพราะคนที่คุยกับชาลีนั่นแหละค่ะนะ หายดีว่าใคร สรุปว่าเข้ามา31คนขาดไป12คนนะคะขาดไป12คน ผ่านไหมคะข้อสอง
ผ่านครับ
ครับ
ข้อที่สามพูดคืออะไรนะคะดูให้ดีนะ ปอปลายไม้ขอปลายน้ำคออ่าวมนุษย์งอคนตัวเล็ก
เสร็จแล้วครับ
ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของปลายไม้กับปลายน้ำ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ลักษณะ
เดี๋ยวขอดูข้อสามก่อนครับเดี๋ยวขอดูข้อสามก่อนครับข้อสาม ข้อสาม อันนี้เดี๋ยวขอดูข้อสามครับ
อ้าวเรากลับไปแล้วเมื่อกี้ไม่ทันเหรอคะ
ยังไม่เสร็จครับ
งั้นเดี๋ยวค่อยกลับแล้วกัน
เดี๋ยว เอาข้อสามครับ
ให้ทำข้อนี้ไปก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยวค่อยกลับอีกที
เดี๋ยว เฮ้ย
ครูครับข้อห้าเลย
พัฒดลเข้าได้แล้วเหรอคะ พัฒดล
ผมยังไม่เสร็จที ไม่นอนครู
ทำข้อนี้ไปก่อนถ้างั้น
นี้สวย ผมนี่ มันคือไส้อะไรอ่ะ จำ
มิตรครับมี10 ข้อไหมอะครับ
ครับ10 ข้อครับ เสร็จไหมคะข้อที่ห้า ข้อห้ามีใครไม่เสร็จไหมคะ
อ่านเสร็จแล้วครับไปข้อที่หกเลยครับ
เสร็จหรือยังข้อห้า
เสร็จแล้วครับ
แล้วครับ
เสร็จแล้วครับ พูดช้าเลย
เดี๋ยวไปด้วยวิชาอะไรอยู่ ตกใจทำไมไม่เล่นเลยแสดงว่า เสียบเสียบ ไหนหาปลั๊กเสียบ
เสร็จไหมคะข้อที่6ข้อ6เสร็จไหมมีใครไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปข้อ7นะ
เอาไปบอสเอาไปบอส
ข้อ8ค่ะ เสร็จไหมคะข้อที่8มีใครไม่เสร็จไหม ไม่มีไปข้อ9นะคะ
ครับ
เดี๋ยวคนไม่เสร็จเดี๋ยวครูค่อยเลื่อนให้ทีหลัง ก็ค่อยดูไปก่อน เสร็จข้อ9ไหมคะ ข้อ9 เสร็จยัง
จบแล้ว
อะไรนะ
กัน
ยังไม่เสร็จค่ะมิแป๊บนึง
โอเค
จากคือกูถอด เดี๋ยว โอเคครับไปข้อ10เลยครับ
มีใครยังไม่เสร็จบ้างข้อ9ไม่มีนะ
เสร็จแล้วครับ
ผมยังไม่เสร็จครับ
ครับผมรออยู่ครับ
ครูบอกว่าข้อสี่กี่ห้องเลยครูเดี๋ยวครู
ข้อไหนนะ
เสร็จแล้วครับ สี่นะครู
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวครูเลื่อนให้ค่ะเดี๋ยวครูเลื่อนให้รอแป๊บนึง
ผมเสร็จแล้วครับ
ไม่ครับเดี๋ยวขอดูข้อ5ก่อนได้ไหมครับ วันนี้เมื่อกี้ไม่เสร็จครับ ข้อที่เป็นในนั้นนะมิ เดี๋ยวขอดูข้อก่อนนะ ข้อที่3ครับมิเดี๋ยวขอดูข้อที่3 ก่อน
มิคะขอดูข้อ9หน่อยได้ไหมคะ
อามิครับเดี๋ยวขอดูข้อ3ก่อนครับ ข้อ3
เสร็จหรือยังคะข้อ9
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวขอดูข้อ3 ก่อนครับยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จค่ะมิ
รอแป๊บนึงค่ะคุณศักดิ์รอแป๊บค่ะ ครูไปทีละข้อนะคะ
เสร็จแล้วค่ะมิ
ใครไม่เสร็จข้อสี่บ้างคะ เอาข้อสามค่ะเมื่อกี้
ข้อสาม ควาย
เสร็จยังบนสักข้อสาม
เอาเสร็จแล้วข้อสาม เสร็จเลยครับ
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะข้อสาม ข้อสองมีใครไม่เสร็จไหมคะ มีไหมคนไม่เสร็จข้อสอง
ขอดูข้อหกหน่อยค่ะ
แล้วเมื่อกี้เปิดข้อหกให้แล้วนะ เอาเลยค่ะ มีใครไม่เสร็จข้อไหนคะเดี๋ยวครูเปิดให้รอบนี้รอบเดียวแล้ว มีใครไม่เสร็จข้อไหนบ้างคะ มีไหม
เสร็จแล้วค่ะ
คนอื่นล่ะคะมีไม่เสร็จข้อไหนบ้างไหมคะ มีไหม ข้อห้าเช็คดูอีกทีหนึ่ง สี่ มีไหมคะ ข้อสาม สอง หนึ่ง มีใครไม่เสร็จข้อไหนคะ ไม่ทันข้อไหนบอกเอาใหม่นะ ข้อสอง มีไหมคะใครไม่เสร็จข้อไหน ไม่มีนะ ทีนี้เรามาเฉลยนะคะถ้าไม่มีเตรียมเฉลยเลยเตรียมปากกาแดงตรวจเลยค่ะข้อที่หนึ่งชาลี นะคะเปิดคอมพิวเตอร์แล้วพบกับใครคะ เปิดคอมพิวเตอร์พบกับใครคะ
เอางูครับผมแกละผมแกละ
ตอบงองูค่ะ
ผู้พบ
ผมแกละ
แกะนะคะข้ององู พบกับผมแกะ
เย่
มาไป
ไม่มีนะคะใครไปตอบพบหอยสังบ้างคะคนละเรื่องกันนะ ถ้าไปพบกับหอยคนละเรื่องกันแล้วนะ
กลับ
ข้อที่สองใครเป็นคนถามชาลีเรื่องกระเช้าสีดาคะ
ค่ะ
ข้อนี้ก็ผมแกะกันค่ะคนที่คุย
ผมแกละ
มีแค่ผมแกะค่ะเนาะ นะชาลีไม่ได้คุยกับพลายไม้ไม่ได้คุยกับพลายน้ำไม่ได้คุยกับหอยสังชาลีคุยกับผมแกะคนเดียว นะคะเพราะฉะนั้น ผมแกะเขาก็ถามชาลีว่ารู้จักไหมพลายน้ำรู้จักพลายไม้ไหมรู้จักพลายน้ำไหมผมแกะเขาถามนะคะ ข้อที่สองข้องูเหมือนกัน พูดคืออะไรคะ
คอควายอะมนุษย์ครับ
ตอบอามนุษย์ค่ะ
พูดคืออมนุษย์นะคะที่ข้อขอควาย นะคะ
เย่ ถูก
ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของพลายไม้กับพลายน้ำคะไม่ใช่
ตอบงองูค่ะเอ้ยไม่ใช่ตอบกอไก่ค่ะ
แล้วกอไก่เป็นสัตว์
กอไก่ค่ะ
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์ไม่ใช่นะคะข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้อกอไก่ นะคะ
เย่
พลายไม้ไม่ใช่สัตว์นะคะไม่ใช่สัตว์นะ ข้อที่ห้าข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่จะพบพลายไม้กับพลายน้ำได้
งองูค่ะ
งองูช่างพูดคุย
ต้องค่ะข้ององูช่างพูดคุยไม่ใช่คุณสมบัตินะคะ ข้อที่หกผู้ที่เห็นพลายน้ำในเรื่องคือใครคะ
คอควายค่ะ
ขันทอง
ทองค่ะ
ขันทอง
คอควายขันทองนะคะขันทองรู้จักพลายน้ำจากใครคะ
แม่ครับ
จากแม่นะคะข้อที่เจ็ดคือข้ององูแม่
แม่ค่ะ
นะคะแต่กระเช้าสีดาเป็นชื่อเรียกของอะไรคะ
พุทธครับขอข้อ7ใหม่ครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินครับ
ข้อเจ็ดงองูครับแม่
โอเคพอจิตงองู
มิดครับไม่ทันข้อสองครับ
ไก่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
กระเช้าสีดาเป็น
ข้อที่
กอไก่ไหม
กอไก่พืชชนิดหนึ่งที่เป็นเถาค่ะข้อกอไก่นะคะข้อที่แปด
โอ้ยได้10เต็มไหมไม่รู้มิ
เก้า จากเรื่องบอกว่า
ขอข้อ8ใหม่ครับ
ใดคะ
ข้อ8ตอบอะไรอะครับ
แปดตอบกอไก่ค่ะ ข้อ9
ตอบขอไข่หรือเปล่าคะ
อะไรนะ
ตอบขอไข่หรือเปล่าคะ
กระเช้าของนางสีดามาค่ายของ
กระเจ้านางสีดามือไว้อ่ะเอาข้อที่เก้า
เห็นไหมคะนางทศกัณฐ์อุ้มนางสีดาไปใช่ไหมแล้วก็ทำให้นางสีดาเนี่ย ตกใจแล้วก็กระเช้าก็หลุดออกมาจากมือ ตกลงไปในป่าใช่ไหมคะข้อที่ 9
แล้วก็ขอไข่
เอานางสีดาหลุดมือนะคะข้อที่10
ครูข้อที่8ตอบอะไรครับ
8กอไก่ค่ะ
มิครับข้อ9เลยนะครับขอหมายได้ไหมครับ
ขอไข่ค่ะขอไข่ขอไข่
ข้อ10อะครับ
ชื่อกระเช้าสีดามีส่วนเกี่ยวข้องกับวรรณคดีเรื่องใดคะ
งองูรามเกียรติ์
รามเกียรติ์ค่ะ
รามเกียรติ์ครับ
รามเกียรติ์นะคะเอาฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับ
ขอไข่ใช่ไหมครู เสียงครูมันขาดขาดหายหายครับครู
หัวพงฟังครูค่ะนะเดี๋ยวครู
ครับ
อีกรอบหนึ่งนะข้อที่10ข้ององูหัวพงดู10งองูนะคะอีกรอบหนึ่ง9ขอไข่ สกุลศักดิ์ปิดไมค์ได้แล้วฟังเสียงจะกรอกแปลกอยู่เดี๋ยวฟังเพื่อนฟังไม่ชัด ข้อที่8กอไก่ ข้อที่7งองู ข้อที่6คอควาย ข้อที่5งองูข้อที่4กอไก่ ข้อ3คอควาย ข้อ2งองูข้อที่3ไม่ใช่ข้อ3ข้อ1ก็งองู ใส่คะแนนนะคะ เลขที่1ได้เท่าไหร่คะ เลขที่ 1
ได้ 8ค่ะ
8เลขที่2เลขที่2ค่ะใครอ่ะ นครบาลได้เท่าไหร่คะ เข้าเรียนหรือเปล่าเนี่ย เลขที่3ค่ะ เลขที่3ชนันทิดาหิรัญรัตน์
ชนันธิดาได้7ค่ะ
7เลขที่4ปริยพงศ์ปริยพัฒน์
ได้8ค่ะ
8เลขที่5อัธสิทธิ์ไม่อยู่ใช่ไหม เลขที่6ค่ะภูวเดช
ได้6ครับ
เลขที่7วรชาติ ไม่อยู่เลขที่8ค่ะกมลการ
ได้ 9ค่ะได้9ค่ะ
เลข9วันนี้ไม่มาโรงเรียนเหรอกมลการ
ค่ะ
เลขที่9ค่ะ
ได้6ครับ
เลขที่10
ได้7ครับ
เลขที่11ค่ะ
ได้8ค่ะ
2 12นัชยาค่ะ นัชยา
น้องเขาบอกว่าเขาได้7ค่ะมิส
ได้7 13
6ครับ
14นัทรัตน์ นัทรัตน์ โอ้ฮัลโหลนัทรัตน์ฮัลโหล นัทรัตน์คะ